สวัสดีครับผมสวัสดีครับพบกับช่องไม้กวาดวัดดวงของเรานะครับผม อ่ะ วันนี้เนี่ยผมจะพามาซื้อ free spin นะมันเป็นเกมที่ค่อนข้างที่แบบจะมีฟีเจอร์ค่อนข้างเยอะนะ แต่ก็ต้องดูว่ามันจะขนาดไหนเชียวนะกระจายแพงสุดก็จะเป็นพวกสัญลักษณ์พวกนี้นะสัญลักษณ์มงคลนะแล้วก็ตัวถูกลงมาก็จะเป็นตัวเลขกับตัวหนังสือก็ว่าไป ไปเลยซื้อไปเลยเนี่ย75 บาทไป หูมาเยอะนะ3แถวก็ขนาดนี้แล้วสวย เฮ้ย มาทิ้งแถวหนึ่งจะให้แค่4ตัวมันไม่น่าได้โอ้โหตายให้แค่4ตัว1 spin 2 spin 2 spin อ๋อไม่มีตัวคูณเลย ไม่มีตัวคูณเลย ตายตายอย่างนี้อยู่ไม่ได้นะ แต่ก็ เล่นยังไงก็ได้ให้มันไม่ขาดทุนนะผมอยากกดแบบให้มันไวๆเลยได้ไหมกด แช่ไปเลย เจจ่ายต่อโอเค อันนี้ก็ยังดีนะเกมเราจะเป็นการเก็บตัวคูณไปเลยนะคูณโอ้โห10ระเบิดแถวนี้เรียบร้อย4 บาท จะดีใจทำไม โอ้โหนี่ตัวแพง สวย จ่าย21 บาทแต่ซื้อ75นะอย่าลืมนะเราต้องไม่ลืมว่าเราซื้อ75เว้ย โอ้โห10แถว3ไม่มีเสียดายว่ะ โอ้โหไม่มีสักตัว คิวมา แจม เจมาต่อ อยากได้ระเบิดแบบบึ้มบั่มซัมเบ้ได้ป่ะ นี่เจก็จะเปลี่ยนเป็นตัวอะไรจะเปลี่ยนเป็นตัวคิวไม่มีนะถ้าเปลี่ยนเป็นตัวอื่นนี่ก็ค่อนข้างน่าจะได้นะ10ไม่มานะโห เป็นถึงอนาคตอันนี้มีคูณ1นะ ได้ปั่นเพิ่มนี่ไงวายมา ระเบิดไปดิ10แถว3ไม่มี เอาสินี่ยังมาต่อ ระเบิดไปไม่มีเจแถว3ไม่มีเจแถว3เฮ้ยวายมาโอเคได้อยู่คูณ10ไปดิ ขอไม่ขาดทุนก็ได้จะได้ซื้อต่ออีกได้อีกตาหนึ่ง <laughs> ไง ไม่คาดหวังก็จะไม่ผิดหวังนะแล้วก็ต้องดูไปว่า มันจะให้เราปั่นฟรีอีกถึงเมื่อไหร่แล้วไม่มีเลยตัวนี้โอ้หมดแล้ว หมดแล้ว ได้มา50 บาทไม่สามารถเล่นเกมไหนต่อได้เลย ไปดูว่ามีเกมไหนอีกเปล่ามาดูกันนะ เครดิตเราเหลือ50 บาทอ่ะมันสามารถซื้อเกมไหนได้นี่ซื้อเกมนี้ได้ เราจะไม่ยอมนะ นี่ดีกว่าผมว่าปั่นมันช้า นี่เลยเอาชัวร์ เอาชัวร์ 75ใช่ไหมเมื่อกี้ขาดอยู่ เท่าไหร่อ่ะขาดอยู่25มาซ่อมเดี๋ยวผมเอาไว้เอาเสือมังกรแล้วกันไว้นะ เป็นวิธีการเดินเงินของผมนะซึ่ง แต่ละคนจะไม่เดินกันผมมาเลยผมใส่เลยไง ไม่ดูไม่ดูไม่ดูเลย สวย
Nope.
ไงอ่ะโดนกูไปดีหมวยเราเอากลับคืนมาแล้วแล้วก็ไปแก้มือใหม่ เจอกูสลัดกิเลนพยอง เจอกันหน่อย เดี๋ยวก็ได้รู้ มากลับมา100เหมือนเดิมไป75อุ้ยสวย เนี่ย5ตัวเรียงตัวก็สวยงามแล้วมีคูณ3คูณ4สปิน3สุดยอด อันนี้มันจะคูณเพิ่มทีละ2นะ อีไงสปินมี11ผมไม่ยอมนะบอกโอ้โหวายมาเสียดายมาก โอ้โหไม่มีหาเอ้ย
Nope.
ให้มาทำไมนักหนาสปินไม่อยากได้ สวยๆโอ้โห จะขาดทั้งเจขาดทั้งคิว โอ้ เงียบอีกแก ตาย มาเคจะ2สวย เป็นวายแล้วนะ2ตัว ตัวเอยังไงก็ระเบิดแน่นอนแถวยาวแบบนี้เอาไปเลยคูณ726 บาท ไงล่ะ โอ้โห ไม่ยอมแพ้มึงหรอกเว้ย <laughs> อ่ะเห็นปะพอจ่ายปุ๊บก็เงียบ นั่นน่ะกดข้ามไปกดข้ามไปอีกที ได้กำไรมา50 บาทแล้วเห็นนะทุน100 บาทเนี่ยก็สามารถแบบพลิกแพงได้นะแต่เราก็จะสามารถซื้อแพงกว่านี้ได้แล้วเราก็จะไปเลยซื้อแพงกว่านี้จัดไป4ตัว ขอคูณได้ไหม อ้าวสปินล้วน เอามาหาอะไร
Nope.
ดูดิดูสปินดิ10สวยเลยเรียงตัวกันสวยงาม มาดิเรียงตัวกันอีกแล้วเอาอีก10 บาท เราเข้ามา150 บาทนะเรามาตามดูโอ้โหแถวแรกเสียดายนะเสียดาย10เสียดาย A มากเลย ไม่มี ระเบิดไปเลยนั่นแหละสวย โอเค สปินหนึ่งไป โอเคถือว่าตอนนี้เราก็เก็บตัวคูณฟรีๆไปนะไม่เป็นไรเจมาอีก แจ่มเลย นะ100เดียวก็เสียวได้เสียวตลอดวันเลยเนี่ย นี่นั่งเล่นอยู่นี่ผมนั่งเล่นไปจิกตีนไปเลย <laughs> จะบอกให้ อ้าวโหนี่เจกับคิวมาขอสวยๆเลยนะจะได้ระเบิดแบบบึ้มบึ้ม วายมาอย่างนี้ต้องมีตัวจ่ายนะมาอย่างเดียวไม่เอานะ10จ่ายต่อ หยุดจ่ายซะนะ เรียบร้อย เรียบร้อย
Nope.
หนึ่งสปินมาเรื่อยๆไม่ต้องกลัวหมดเลยโหเสียดายมากเลย อะไรกันเนี่ยเมื่อกี้นะ น่ามีแถว3สวยวายมาเปลี่ยนขอเปลี่ยนเป็นตัวยาวๆไม่ได้อ๋อมันผสมกับวายเนาะไม่ได้ ตามอยู่เล็กนึงตามอยู่เท่าไหร่วะ75สปินหนึ่งไป คูณสัก20ไปเลย วายมานะเชื่อมแถวเคเรียบร้อยโอ้โหดอกนี้ได้กำไรละ ที่เหลือเป็นกำไรนะ ไม่ต้องห่วงเลยที่เหลือเป็นกำไร สวยๆมาเป็นกบทำไม120ไป แจ่มแวว นี่ผมก็มาเล่นให้ดูสำหรับคนที่แบบไม่ได้มีทุนเยอะนะก็อยากเล่นเกมอะไรที่มันแบบซื้อแล้วแม่งดูคุ้มค่าอย่างเงี้ย ซื้อแล้วมันดูคุ้มค่าได้แบบสักกำไรสักเท่าหนึ่ง2เท่าอย่างเงี้ยก็โอเคนะผมว่า300ผมจะออกนะแต่ดูก่อน ดูจากสถานการณ์แล้วก็น่าจะได้ออกตามยัง
Nope.
ไม่ได้ออกอะดิ สุดท้ายละ โอเค10มานะ โอ้โห10ไม่มาไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราได้กำไรจากการซื้อเมื่อกี้นะได้222บาทแล้ว เราพกมา100เนี่ยจะจริงๆแล้วก็ควรจะพอได้แล้วนะผมก็ ลองเล่นแบบทุนน้อยๆดูนะเห็นเขาบอกว่าเนี่ยมึงพกมาเยอะก็เลยแบบได้เยอะนะพกมาเยอะเนี่ยเราก็ได้เอากลับไปเยอะก็เท่าหนึ่งอะผมคิดว่าเท่าหนึ่ง ก็ประมาณ